ตำนานเล่าขานเกี่ยวกับผีแม่ม่ายที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำลึก หนองน้ำแห่งนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านออกไปไม่ไกล แต่ไม่มีใครกล้าผ่านเข้าใกล้ ด้วยเกรงกลัวอำนาจลึกลับของผีแม่ม่าย ตำนานกล่าวว่าผีแม่ม่ายนี้เป็นหญิงสาวสวยในหมู่บ้าน แต่ด้วยความผิดหวังในความรัก ถูกคนรักทรยศ จนเธอสิ้นใจที่หนองน้ำนี้ คืนหนึ่ง ยายบัวบานเริ่มเห็นสัญญาณแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงโหยหวน หรือชายหนุ่มหลายคนเริ่มล้มป่วยไม่ทราบสาเหตุ เมื่อบักคำหลานชายของยายบัวบานเริ่มมีอาการแปลกๆเช่นเดียวกัน ยายบัวบานรู้สึกถึงเงามืดที่กำลังคืบคลานเข้ามา ยายบัวบานจึงไปหาพ่อเฒ่าอิน หมอผีผู้เฒ่าของหมู่บ้าน ทั้งสองปรึกษากันและตัดสินใจว่าคำสาปของผีแม่ม่ายกำลังกลับมาแล้ว พวกเขาจำเป็นต้องหาวิธีปราบผีแม่ม่ายก่อนที่จะมีคนตายมากกว่านี้ บักคำหลานยายบัวผู้กล้าหาญตัดสินใจเดินทางไปยังหนองน้ำลึก พร้อมกับสมุนไพรและยันต์คาถาที่ยายบัวบานและเฒ่าอินเตรียมไว้ให้ ระหว่างการเดินทาง บักคำพบเสียงโหยหวนและเงามืดลึกลับ แต่ด้วยความมุ่งมั่น เขาไม่หวาดกลัว จนกระทั่งได้พบกับผีแม่ม่ายที่ปรากฏกายขึ้นกลางหนองน้ำด้วยรูปร่างที่งดงามที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ผีแม่ม่ายร้องถามว่าทำไมมนุษย์จึงต้องทรยศและทำร้ายเธอ บักคำจึงพูดคุยกับผีแม่ม่ายและอธิบายว่าเรื่องราวนั้นเป็นอดีตไปแล้ว ผู้คนในหมู่บ้านทุกวันนี้ไม่มีใครเกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดของเธออีกต่อไป เขาขอร้องให้เธอปล่อยวางและไปสู่สุคติ ผีแม่ม่ายลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ด้วยคำปลอบโยนของบักคำและพลังจากยันต์คาถาของเฒ่าอิน สุดท้ายเธอจึงต้องสยบและยอมปล่อยวางจากความแค้น ร่างของผีแม่ม่ายค่อยๆเลือนหายไปกับสายลม ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบ หลังจากเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านกลับสู่ความสงบ ไม่มีชายหนุ่มล้มป่วยอีก และหนองน้ำลึกลับก็กลายเป็นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน บักคำกลับบ้านอย่างภูมิใจ และยายบัวบานกับเฒ่าอินก็ชื่นชมในความกล้าหาญของเขา ข้อคิด การปล่อยวางจากความแค้นจะนำพาความสงบมาสู่จิตใจ